สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกท่านนะครับ คุณครูไก่อูนะครับ รับหน้าที่สอน ในรายวิชาภาษาไทยนะครับ สอนออนไลน์นะครับ ก็ ในช่วงนี้ก็ต้องเรียนภาษาไทยกับคุณครูไก่อูไปก่อนนะครับ วันนี้จะสอนในเรื่องภาษาพาทีบทที่สาม นะครับเป็นไปในส่วนของเพื่อนกันนะในส่วนของเพื่อนกัน นะครับสำหรับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะครับ นี่นะครับ วันนี้ภาษาพาทีบทที่สาม ในเรื่องของเพื่อนกันนะครับ นะครับนี่คือหน้าปกภาษาพาทีเนาะทุกคนก็ น่าจะรู้จัก กันแล้วนะครับว่าว่าหนังสือเล่มนี้คือหนังสือชื่อว่าอะไรนะครับภาษาพาที นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นะ พอเปิดไปปั๊บก็จะเจออย่างนี้เลยเป็นบทที่สามนะครับ ช้าง สีฟ้าอ่าอันนี้มันเปิด เปิดไม่เห็นงาซะเนาะ ทุกคนรู้กันอยู่แล้วลูกช้างสีฟ้าก็คือ ใบโบกนะครับเป็นช้างตัวผู้เพราะว่า ใบโบกมีงานะครับ ส่วนตัวสีออกส้มๆนี่คือใบบัว ใบบัวเป็น ช้างตัวเมีย ทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นช้างตัวเมียเพราะว่า ใบบัว ไม่มีงานะครับ นี่คือหน้าตาของหนังสือ บทที่สามเพื่อนกันนะครับในส่วนของภาษาพาที เนาะ โอ้โหเล่นกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแสดงว่าพวกนี้นี่เขาเป็น เพื่อนกันทั้งหมดเลยเนาะ นะครับ ต่อไปก่อนที่จะเรียน ว่า เนื้อหาของเพื่อนกันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเราก็ต้อง มาฝึกอ่านคำกันก่อนจากรู้จักคำนำเรื่องนะครับรู้จักคำนำเรื่อง นะครับในในทุกบทเราเนี่ยก็จะมี หน้าที่เป็นรู้จักคำนำเรื่องเพื่อฝึกให้พวกเราเนี่ยได้อ่านเนาะ นะครับเดี๋ยวอ่านพร้อมกันกับคุณครูนะครับ อย่างคำแรกก็ กอไอไก่ไก่ไม่เอกไก่ นะ ลออูลูลูกอลูก ชออาชาชางอช้างช้างไม่โทช้าง ลูกช้าง ชออูชู จออจอ จองอจอง จองไม่โท จ้อง รออรอ รองอรอง รองไม่โท ร้อง รอเอียเรีย เรียกอเรียก นี่นะ เป็นเด็กเรียกกัน เรียกกัน พอเอือเพื่อ เพื่อนอเพื่อน เพื่อนไม่เอกเพื่อน นะเห็นไหม เพื่อนเป็นเด็ก เป็นเด็กกอดคอกันแสดงว่าเป็นเพื่อนกัน ต่อไป ดอเอเดเดกอเด็ก นะครับ รูปสุดท้ายเป็นรูปเด็กน้อย ต่อไปเรามาดูในส่วนคำข้างล่าง อันนี้ง่ายๆ ง่ายๆ พออาพา ปอไอไป ตออัวตัว ตอโอโต รอเอาเรา กออะกะกะนอกัน ไอ้คำเนี้ยเดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าทำไมเราจะต้องอ่านกออะกะกะนอกันนะ ทำไมเราถึงไม่อ่านกอไม่หันอากาศนอกัน เดี๋ยวคุณครูจะบอกลูก ต่อไป ปอเอเปเปนอเป็น แล้วคำสุดท้ายก็แอกแอกนะ อ่ะ ไอ้คำนี้คำนี้เป็นปัญหามากเลย คำว่ากันเนี่ย ทำไมคุณครูต้องอ่านกออะกะกะนอกัน รู้ไหมลูก เด็ก สระไม่หันอากาศมีไหม สระไม่หันอากาศไม่มีนะครับ สระอะเนี่ย ถ้ามันอยู่ตัวเดียวๆโดดๆเนี่ย เราก็อ่านกออากะได้ สระอะมันก็จะเป็นตัวอยู่ข้างๆ แต่ถ้าเกิดเมื่อใดที่มันมีตัวสะกด ตัวสะกดก็คือตัวที่อยู่ข้างท้าย มันจะเปลี่ยนจากสระอะเนี่ยกลายเป็นไม่หันอากาศ แต่ตัวไม่หันอากาศไม่ใช่สระนะครับ เพราะสระเนี่ยมันไม่มีตัวไม่หันอากาศ R R E E U U เนี่ยไม่มีไม่หันอากาศเลยนะครับ ไม่มีไม่หันอากาศเลยนะครับ ต่อไปเพื่อนกัน นักเรียนอย่างนี้ เวลาเราอ่านบทเนี้ย พยายามสะกดในใจนะครับ ช้าบ้าง เร็วบ้าง ช่างมัน พยายามสะกดในใจนะครับ ถ้าใครยังสะกดในใจไม่คล่อง ก็สะกดแบบออกเสียงก็ได้ ไอออกเสียงเบาๆ แล้วเวลาเราสะกด เราสะกดออกเสียงเบาๆ แล้วอ่านเป็นคำออกมาเลย เช่น ภูผา พา ใบโบกใบบัว ไปหาเด็กๆ อย่างเงี้ยนะครับ มันต้องใช้การฝึกฝน ต้องใช้การฝึกฝนนะครับ พยายามสะกดในใจหรือไม่ก็สะกดแบบออกเสียงให้ได้เบาที่สุดนะครับ แล้วก็อ่านออกมาเป็นคำ เด็กเด็กดูภูผา เด็กเด็กดูลูกช้าง เด็กเด็กดีใจเรียกใบโบก เด็กเด็กดีใจเรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อน ช้างตัวโต ลูกช้าง ชู งวง ร้อง แอ๊กแอ๊ก ภูผา ดีใจ เรามา เป็น เพื่อนกันนะครับ เห็นไหมครับ เวลาคุณครูอ่านคุณครูจะเว้นระยะนะ จะเว้นระยะเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้อ่านตามได้ทันนะครับ ได้อ่านตามได้ทันเนาะ ถ้าอ่านไม่ทันก็ลองย้อนคลิปแล้วก็อ่านตามคุณครูก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะลูก เพราะของอย่างนี้มันต้องใช้การฝึกฝนนะ จะให้แค่วันสองวันเนี่ยอ่านคล่องเลยไม่ได้นะครับ ต่อไปเรื่องของงานนะนักเรียนเห็นไหมครับ เรื่องของงาน เราอยู่ที่บ้านเนี่ย เราไม่ได้จับสมุดกันเลยนะเราไม่ได้จับสมุดกันเลย เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องฝึกกล้ามเนื้อมือบ้างนะครับฝึกกล้ามเนื้อมือบ้าง ยิ่งเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเรามีเวลาทำงานนี่ทั้งวันนะครับเรามีเวลาทำงานทั้งวันจะทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่ขอให้ทำให้เสร็จ นะครับแต่ขอให้ทำให้เสร็จ ภายในวันนั้นแหละเสร็จแล้วก็ ให้คุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ย ถ่ายรูป ถ่ายรูปงานของเราเหมือนเหมือนเหมือนอย่างเงี้ยไม่ต้องถ่ายรูปติดน้องติดอะไรมาก็ได้เอาเฉพาะรูปงานแล้วก็ให้พ่อแม่เนี่ย เอาใส่อัลบั้มเลยในไลน์นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายวิธีการ วิธีการเขียนที่ถูกต้อง นะครับหนึ่งทับห้าครูอธิบายไปละส่วนห้องอื่นครูก็มั่นใจว่าครูประจำชั้นเนี่ย เขาก็ได้อธิบายไปละแต่ไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ในส่วนของสมุด นะครับนักเรียนในส่วนของสมุดเนี่ย นักเรียนจำไว้นะครับเวลาเราจะทำอะไรในสมุดเนี่ยเป็นงานวันต่อวันเนี่ยอย่างแรกที่เราจะต้องทำโดยที่ไม่ต้องให้คุณครูบอกเลยคือจะต้องเขียน วัน เดือน แล้วก็ปีตรงบรรทัดบนสุด นะครับส่วนที่บรรทัดบนสุด แล้วก็ต้องเขียนหลังเส้นสีแดงเห็นไหมครับเส้นสีแดงเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นบรรทัดที่เส้นเขาเรียกว่าเส้นคั่นหน้า ต้องเขียนหลังเส้นคั่นหน้า จะเขียนเลยมาไม่ได้นะครับ บางคนบอกว่าหนูเขียนไม่พอหนึ่งบรรทัด น้องก็ต้องเขียนตัวที่มันรีบๆหน่อยตัวเต็มบรรทัดแต่ว่าไม่ต้องเขียนตัวโตมาก นะครับไม่ต้องเขียนตัวโตมาก วันเดือนปีเนี่ย จะต้องให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันนะลูกพยายามลูกถ้ามันไม่อยู่ในบรรทัดเดียวกันน้องก็ลบแล้วก็เขียนใหม่พยายามเขียน ตัวเต็มบรรทัดที่มันตัวมันรีบๆหน่อยอย่าไปเขียนตัวโตมากนะครับ ส่วนคำว่ารู้จักคำนำเรื่องนี่ก็ให้เขียนพยายามกะไว้ ให้มันอยู่กลางหน้ากระดาษเข้าไว้ไม่ชิดเส้นนะลูกไม่ชิดเส้นนะ นะครับ จากนั้นก็เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด เว้นบรรทัดตามนี้เลยนะครับตามนี้นะครับ ตามนี้ พอจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้เว้นมาบรรทัดหนึ่งแล้วก็ขีดเส้นใต้ตามนี้เลย ส่วนบรรทัดท้ายสุดก็ให้เขียนชื่อ ชั้น แล้วก็เลขที่เป็นอันจบนะครับ ส่วนไฟล์เอกสารตรงเนี้ยเดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ใน ไลน์ คุณครูจะส่งให้ใน ไลน์ ใครตามไม่ทัน ใครเรียนไม่ทันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปดูเอกสารใน ไลน์ก็ได้นะครับนักเรียน เป็นไงลูก สบายดีกันทุกคนนะครับ สบายดีกันทุกคน ช่วงนี้ช่วงโควิดระบาดนะครับ แต่การเรียนรู้เราก็ต้องทำต่อไป จะได้มากได้น้อยก็ไม่เป็นไร แต่ขออย่างเดียวคือขอให้ทำนะครับ ขออย่างเดียวคือขอให้ทำนะครับ คนที่ได้ประโยชน์ก็คือตัวน้องเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันต่อมาเนี่ย อาจจะมีคลิปหรือไม่มีคลิป หรือจะเป็น Google Form ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวคุณครู เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับผม